ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับมามืดนะครับ ก็วันนี้ก็ Lucky Royale ของ Gold Royal ก็มาใหม่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มกันนะครับ ก็ชุดค่อนข้างจะสวยน่าดู ผมชอบทรงผมมันมากกว่านะ ผมดูสบายฮะผมก็มีสองร้อยสี่สิบห้าใบนะครับ ก็จะดูกันว่าจะหมดกันเท่าไหร่ ไป กดแบบพีเพอ กด ไป ต่อ ได้นี่มา ตัวละคร ไป ตัวละครนี่ไง อื้อหือ โรงงานไตมาหา อือหือ อือหือ เกลือเค็มๆ อ้าว คือม่วงมันออกหมดอะแต่มันไม่ออกหมดเลยอะ ม่วงออกหมดแต่มันไม่ออกมาเลยนะ เฮ้ย ไม่ได้ นึกว่าได้เมื่อกี้นี้ เอาได้เฉย ร้อยยี่สิบสองนะครับ ร้อยยี่สิบสอง ผมหมดไปประมาณร้อยยี่สิบสองนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าไม่เกลือมากนะครับ ก็ใครสายฟรีก็สุ่มได้กันหมดนะครับ ผมหมดไปประมาณร้อยยี่สิบสองนะครับ ที่คนอื่นหมดไปเท่าไหร่บ้างครับ ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ